ครับผมก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับครูฟิล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครูฟิล์มนะครับผมจะมาสอนในส่วนของวิชาศึกษาพละศึกษาเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้นะครับผมเราจะมาต่อต่อกันจากครั้งที่แล้วนะครับผมโดยครั้งที่แล้วเราเราได้เรียนเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์แล้วครับผมหรือว่าในส่วนของว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็อาจจะมีความแตกต่างของแต่ละครอบครัวเนี่ยว่าครอบครัวนี้ทำไมถึงแตกต่างต่างกันหรืออะไรประมาณนี้เนาะโดยในวันนี้นะครับผมเราจะมาเรียนกันในส่วนของวิธีสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและก็กลุ่มเพื่อนนั่นเองนะครับผมโดยนักเรียนสามารถเปิดหนังสือมาได้เลยนะครับผมในหน้าที่ สามสิบหก นะครับผมก็นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนตามไปที่ครูได้สอนในคลิปนี้เลยนะครับผมโดยอ่าเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ในที่นี้มันคืออะไรหมายถึงอะไรเนาะความสัมพันธ์ในที่นี้หรือว่าสัมพันธภาพในที่นี้นะครับผมหมายถึงความผูกพันนั่นเองเนาะ โดยความผูกพันในที่นี้นะครับผมก็จะเป็นการอยู่ร่วมกันหรือว่าต่างๆนานานะครับผมซึ่งการอยู่ร่วมกันที่นี้นะครับผมก็จะมีทั้งการอยู่ร่วมกันในครอบครัวการอยู่ร่วมกันกับกลุ่มเพื่อนเนาะหรือว่าการที่อยู่ร่วมกันโดยต้องปรับตัวเข้าหากันปรับตัวอยู่ด้วยกันเนาะหรือว่าการสร้างความสัมพันธภาพที่ดีเนี่ย มันจะเป็นการสร้างความสัมพันธภาพที่ดีในด้านใดยังไงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าสัมพันธภาพที่ดีเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะเวลาที่เราจะไปอยู่กับผู้อื่นได้เนี่ยเราต้องรู้จักวิธีในการสร้างสัมพันธภาพหรือว่าความผูกพันในที่เนี้ยเพราะถ้าเกิดเรารู้วิธีในการสร้างความผูกพันไปแล้วเนาะเวลาที่เราไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้เกิดแต่ความสุขอ่ะความสุขความสบายเอ่อมี เพื่อนมิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดีคอยเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเรามาดูกันเลยว่าวิธีในการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่คืออะไรเนาะวิธีในการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวในที่นี้นะครับผมก็คือหนึ่งอ่ะหนึ่งเนาะเห็นคุณเห็นไหมเนี่ยคนที่ยืนอยู่หน้ากระจกเนาะก็คือช่วยทำงานบ้านในครอบครัวนะครับผมเท่าที่เราสามารถทำได้เนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะเวลาที่เราจะสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเราแค่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องมากมายอะไรเนี่ยเวลาที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยมันจะบวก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 มากๆขึ้นเลยสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับผมที่ อาจจะไม่รู้วิธีในการเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เราเคารพนับถือเนี่ยเราก็แค่ช่วยงานบ้านเขาสักนิดสักหน่อยเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นความดีในตัวเราและเขาจะเห็นว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้นี่มันขยันจริงๆเลยอ่ะอะไรมานี้มีการช่วยเหลืออ่ะเขาก็จะมองเราไปในทางที่ดีเนาะ ต่อมาก็คือสอง ให้ความเคารพผู้ใหญ่นะครับผมเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราที่เป็นเด็กเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขา อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะ เจออะไรมาก่อนเราอะแต่ว่าอาจจะเจอความทั้งความผิดพลาดทั้งความสำเร็จเนาะเราที่เป็นเด็กเนี่ยอาจจะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เคารพผู้ใหญ่เนาะแต่ว่าเราก็สามารถ เก็บมาคิดหรือว่าเชื่อฟังในสิ่งที่มันถูกต้องเนาะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเจอผู้ใหญ่สั่งสอนเราในสิ่งที่ไม่ดีเนาะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงอ่ะแต่ว่าใครที่สอนเราหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่สอนเราในเรื่องที่ดีเนาะเราก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนเขานั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาเนาะต่อมาก็คืออย่างที่สามคือใช้คำสุภาพนะครับผมอ่อนหวาน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะเวลาที่เราไปเจอผู้อื่นหรือว่าเจอคนในครอบครัวเนี่ยเวลาที่เราใช้คำสุภาพเนี่ยอ่อนหวานเนี่ยหรือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีสัมพันธภาพหรือว่ามีความเป็นมิตรกับอีกคนนึงอ่ะเช่นเราไปคุยกับพี่สาวเราน้องเราด้วยกันยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะจากปกติที่อาจจะโกรธกันเนาะอ่ะพอเราไปใช้คำพูดที่ยิ้มแย้มแจ่มใสสุภาพเรียบร้อยแล้วก็แบบดูสดใสอ่ะอ่ะคนที่มองเราเราก็แบบเอ้ยไอ้นี่มันคิดได้แล้วมันอะไรอย่างนี้นู่นนี่งั้นจนแบบว่าเฮ้ยมองเราไปในทางที่ดีอ่ะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทะเลาะกันกับพี่น้องหรือว่าอะไรอ่ะก็จะดีขึ้นเห็นไหมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเช่นกันนะครับผมต่อมาคือการใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกันคนในครอบครัวนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะเพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ยเวลาที่เราทำความสัมพันธ์ร่วมกันเนี่ยในระหว่างที่เราทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นบอลด้วยกันไปปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานด้วยกันกินข้าวร่วมกันเนี่ยซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีการพูดคุยกันเนาะพอเราพูดคุยกันเนี่ยเราก็จะได้มีการ เรียกว่า พูดถึงปัญหาเราลำบากใจยังไงอ่ะมีการช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือเรายังไงเราช่วยเหลือพี่น้องเรายังไงอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำกันอยู่ช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวเรารับฟังความคิดเห็นของเขาเรามีการช่วยเสนอนู่นนี่นั่นเรามีการพูดตลกโปกฮาเห็นไหมมันก็ทำให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะครับผมหรือว่ามีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามานั่นเองนะครับผมต่อมาเนาะก็คือในส่วนของการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ทำอะไรตามใจตนเองเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเนาะสำหรับคนที่เป็นในครอบครัวเนาะเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องมี เขาเรียกว่าความไม่ประมาทนะเห็นไหมเราก็ต้องมีการไปถามความคิดเห็นจากผู้อื่นก่อนนะเราไม่เอาความคิดเห็นตัวเองเป็นหลักหรือว่าเราจะเลือกสิ่งอะไรที่จะเข้ามาในบ้านเรา เราจะไปเลือกสินค้า เลือกนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นของเขาก่อนว่าเฮ้ย คนในครอบครัวเราเนี่ยคิดยังไงคิดยังไงอ่ะเราก็มาปรับจูนกับความคิดเราอ่ะเราคิดว่านี้ไอ้ความคิดเห็นนี้มันยังไม่ได้อะไรอ่ะความคิดเห็นนี้มันตรงกับเราหรือว่ามันขัดแย้งกับเราแต่ว่ามันทำให้ความคิดเห็นของเราพัฒนาขึ้นมาได้อ่ะมันก็สามารถเปลี่ยนทางความคิดเห็นของเราได้ไปในทางที่ดีนั่นเองนะครับผม ต่อมาเนาะอ่ะก็คือการให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็การร่วมมือหาทางการแก้ไขเนาะเวลาที่ครอบครัวมีปัญหาแน่นอนถ้าตัวเราเนี่ยเป็นนักเรียนเนาะอาจจะเจอปัญหาไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะเจอแค่ว่า อ่าทำการบ้านยังไง อ่าเข้าเรียนออนไลน์ยังไง อ่ะ ประมาณนี้หรือว่าอาจจะมี เศร้านู่นนี่นั่นอ่ะแต่ว่าคนอื่นอาจจะเจอเยอะกว่าเราคนในครอบครัวเจอเจอเยอะกว่าเราเนาะเราก็ ในขณะที่เราอาจจะยังไม่เจอปัญหาเนี่ยเราก็จะไปให้กำลังใจคนในครอบครัวเราก็ได้หรือว่า อาจจะไปแสดงความคิดเห็นว่าทางออกทางนี้มันอาจจะดีก็ได้นะครับค่ะอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเนาะเมื่อเราเรียนรู้เรียนรู้ วิธีในการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วเนาะต่อมาก็คือแน่นอนว่าเราเนี่ยอยู่ชั้นป สาม แล้วเราก็ต้องมีความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนอ่ะมีเพื่อนมากมายเลยมีทั้งเป็นกลุ่มมีทั้งเป็นเพื่อนในห้องเรียนอ่ะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนาะเพราะว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเนี่ยมันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของโรงเรียนอ่ะหรือว่าในสังคมอื่นๆหรือว่ารู้จักการเข้าสังคมได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในขณะที่เราคบเพื่อนอ่ะรู้จักการคบหาเพื่อนอะไรประมาณนี้รู้จักการเขาเรียกว่ามองเพื่อนอ่ะว่าเพื่อนคนนี้ดีไม่ดีอะไรประมาณนี้สามารถตักเตือนเพื่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโดยวิธีในการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเขาได้แบ่งออกมาทั้งหมดหกอย่างเนาะอ่ะเรามาดูอย่างที่หนึ่งเลยอย่างที่หนึ่งก็คือไม่เอารัดเอาเปรียบเนาะไม่รังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะเวลาที่เราเนี่ยมีเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่ควรเอารัดเอาเปรียบเพื่อนเนาะไม่รังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่าเราควรจะปกป้องเขาเสียมากกว่าเนาะ ยิ่งเราปกป้องเขาเนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนที่พึ่งพาได้นะเป็นเพื่อนที่ดีเห็นไหมก็เป็นสิ่งที่ดีเข้ามาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนได้แล้ว สองคือมีการมีน้ำใจเนาะจากแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนเนาะซึ่งการแบ่งปันในที่นี้เนาะก็คือการแบ่งปันที่แบ่งปันเท่าที่เราจะทำได้ไม่เกินตัวเกินไปไม่ดิ้นรนเกินไปอ่ะ แบ่งปันอะไรที่แบ่งปันได้ให้เพื่อนยืมยางลบอ่ะให้เพื่อนยืมปากกาดินสออ่ะอะไรประมาณนี้แล้วไอ้คนที่ยืมเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเอาไปคืนเพื่อนเลยเนาะหรือว่าเราอาจจะแบ่งปันเอื้อเฟื้อของกินเล็กๆน้อยๆอ่ะเพื่อสร้างสัมพันธมิตรเพื่อสร้างมิตรภาพอ่ะแบบว่าเราซื้อของกินนี้มาเราจะกินแบบเฮ้ยคนเดียวอาจจะไม่หมดอ่ะแล้วก็เฮ้ยเราแบ่งกันไหมเราแบ่งให้นะอ่ะอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนอีกคนนึงก็จะมองว่าเฮ้ยเราเนี่ยไปเข้าหาเพื่อนเป็นคนที่ดีมีการแบ่งปันอ่ะอันนี้ก็ไปในทางที่ดีอีกแล้วเห็นไหมเรากับเพื่อนก็มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีความผูกพันกันเนาะต่อมาคือการพูดจาไพเราะนะครับผม สุภาพกับเพื่อนเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอก็เหมือนกับการพูดในครอบครัวเลยถ้าเกิดเราพูดติดมาจากในครอบครัวละเรามีพื้นฐานมาจากในครอบครัวละแล้วเรามาใช้กับในเพื่อนเนี่ยมันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกเห็นไหมเวลาเราพูดจาไม่หยาบคายกับเพื่อนเพื่อนก็จะมองว่าเฮ้ยไอเนี้ยไม่หยาบคายกับเราเลยเป็นคนดีจังเลยเนาะอะไรประมาณนี้ไอคนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเราอยู่เสมออ่าคนนี้ต้องเป็นคนดีแน่เลยไม่ใช่แบบว่าจะไปคบเพื่อนเนาะจะสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนแต่ว่าไปทำหน้าบูดบึ้งโมโหตึงตังอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาเนาะ ก็คือการให้ความช่วยเหลือนะครับผมเมื่อเพื่อนเดือดร้อนหรือมีปัญหาอันนี้ในฐานะที่คนเป็นเพื่อนเนาะเราอะไรที่เราช่วยเหลือได้หรือว่าเพื่อนเดือดร้อนได้หรือว่ามีปัญหาได้อะไรที่เราจะพอจะทำได้เนาะเราก็สามารถไปช่วยเหลือได้เช่นการบ้านเนี้ยเพื่อนไม่เข้าใจอ่ะเราก็ไปเขาเรียกว่าไป แนะนำว่าอันต้องทำแบบนี้นะต้องทำแบบนี้นะไม่ใช่เราไปทำแทนเพื่อนนะถ้าเกิดเราไปทำแทนเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่การให้ความช่วยเหลือในทางที่ดีเนาะเราก็แค่อาจจะช่วย หาแนวทางว่าเอ้ยอันนี้อันนี้ช่วยแบบนี้ได้นะอันนี้อาจจะคิดแบบนี้หรือเปล่าอ่ะมีการบ้านเลขอันนี้อาจจะคิดอย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนทำเองหรือว่าเวลาที่เพื่อนมีปัญหาก็สามารถบอกว่ามาปรึกษาเราได้นะอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยได้อ่ะอะไรประมาณนี้หรือว่าให้เพื่อนเป็นที่ระบายให้อ่ะเวลาที่เรารับฟังเพื่อนอ่ะเงี้ยเพื่อนเวลาเพื่อนระบายความรู้สึกมากับเราเงี้ยเรารับฟังอ่าแนะนำให้ความให้ความแก้ไขว่าอันนี้อาจจะแก้ไขได้เงี้ยอ่ะเพื่อนก็จะมองเราว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันรับฟังเรามันเข้าใจเรานะมันเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยอะไรประมาณนี้เนาะต่อมาก็คืออย่างที่ห้าเนาะก็คือ การมีความจริงใจไม่พูดโกหกต่อกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าการที่เราพูดโกหกต่อเพื่อนเนาะหลอกลวงต่อเพื่อนเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่จริงใจกับเพื่อนแล้วเราจะมีเพื่อนไปทำไมล่ะอ่ะเห็นไหมเราอยู่ตัวคนเดียวก็ได้สิถ้าเราแบบไม่จริงใจเราไปโกหกคนอื่นเนาะเราเนี่ยถ้าเกิดเราจะมีความเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องมีความจริงใจไม่พูดจาโกหกเนาะไม่หลอกลวงเพื่อนไม่หลอกลวงคนอื่นซึ่งกันและกันถ้าเกิดเราหลอกลวงคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็จะหลอกลวงกลับมาอ่ะอย่างนี้เราก็รู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมล่ะเวลาเราทำอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมหรือว่าเราถูกทำแบบเนี้ยดังนั้นนะครับผมเราควรจะมีความจริงใจแล้วก็ไม่โกหกนั่นเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมต่อมาอย่างสุดท้ายครับผมก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องมีการเขาเรียกว่า ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนาะเวลาที่เราฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ย เวลาทำงานไม่ว่าจะทำงานกลุ่มกับเพื่อนหรือว่าทำอะไรร่วมกับเพื่อนเนี่ยเรามีการแชร์ความคิดเห็นกันเพื่อนปรึกคิดแบบนี้เราคิดแบบนี้เอาทั้งสองอย่างมารวมกันหาทางออกที่ดีที่สุดอ่ะนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนาะสามารถที่จะพัฒนาไปได้แบบไกลๆๆๆหรือว่าเราสามารถหาทางออกที่ดีได้นั่นเองนะครับผมอ่ะจากทั้งหมดที่ครูพูดมาเนาะไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติต่อครอบครัวหรือว่าเพื่อนอย่างเหมาะสมเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับผมมันเป็นพื้นฐานมากๆเลยเนาะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในปัจจุบันเนาะนักเรียนก็ต้องเก็บเอาสิ่งต่างๆที่ครูได้สอนไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตในชีวิตประจำวันให้ได้นะครับผมถ้าเกิดเราใช้ได้แล้วเนี่ยชีวิตของเราครูการันตีได้เลยว่าต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน ครับผมก็หลังจากคลิปนี้เนาะก็หมดเพียงเท่านี้เนาะเราขอครูก็ขอฝากการบ้านเนาะโดยการบ้านเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับผมแล้วก็มีหน้าที่ มีในหน้าที่นี้ด้วยนะ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับผมทำทั้งหมดสี่หน้านะครับผมอย่าลืมทำมาส่งครูด้วยนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับผมการบ้านหน้าที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมนักเรียนชั้นป สาม อย่าลืมทำมาส่งคุณครูกันด้วยนะครับผมงั้นวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมกับวิชาครูเนาะวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสู้ๆนะครับ